ขนส่งสินค้า พืชผลทางการเกษตร หรือวัสดุภัณฑ์ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่กลุ่ม
มีกำหนดการคือลูกค้าที่มาส่งสินค้ากับเรา อ่า ถ้ารายเนาะต้องมาสแกน ใช่ครับ ไม่มีครับ มี มี อ่าตามที่ผมบอก
แล้วถ้าเป็นพม่ามา
พม่ามาทำมันจะเป็นลักษณะอ่า อ่า
หรืออะไรก็ได้
อัน นี้คือรายละเอียด สัญญา อันนี้เป็นของของของหลุดมาครับ อ่าอันนี้ผมขออนุญาตครับไปทางนี้ดีกว่าครับ
ศูนย์ปฏิบัติการ การบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนั้น ในส่วนของ ศูนย์ปฏิบัติการ บริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัด สำนักงานปปสจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายแล้วก็ ส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็มามาร่วมกันเพื่อ ตรวจสอบแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับสถานประกอบการในเรื่องการ รับส่งพัสดุหรือโลจิสติกส์เนี่ยนะครับ ในวันนี้เรามาไปไปกันหลายที่ในทุกอำเภอของจังหวัดเชียงราย และที่มาที่ สถานประกอบการแห่งนี้ ก็มาตรวจแล้วก็ให้คำแนะนำ ในสิ่งที่เขาอาจจะยังไม่มีทั้งทางด้านกายภาพและทางด้านการปฏิบัติ ให้มีการปฏิบัติให้ครบถ้วนซะ ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดี แต่ที่เราต้องมาทำอย่างนี้เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย การกระทำความผิดในเรื่องของ การส่งสิ่งของผิดกฎหมาย ปรากฏว่ามีการกระทำมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการการแก้ไขปัญหาในภาพรวมของยาเสพติดนี้เราเราก็ดูนอกจาก เรื่องของการสกัดกั้นในแนวชายแดนตามบทบาทของแต่ละส่วนแล้ว การแก้ไขปัญหา ในเรื่องการสกัดกั้นด้วยวิธีการขนส่ง ด้วย ระบบโลจิสติกส์ในปัจจุบัน ซึ่งมีการขยายตัว ความเจริญของ เศรษฐกิจในประเภทนี้ค่อนข้างสูงการแข่งขันการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ที่อาจจะต้องได้รับความสนใจจาก ลูกค้าจำนวนมาก ทำให้เรามาในวันนี้แล้วก็ ได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการทุกที่นะครับเป็นอย่างดี วันนี้เราก็มาเป็น แห่งที่สองแล้วแต่ในเวลาเดียวกันก็ไปในสถานที่อื่นๆที่มีการประกอบการในลักษณะเดียวกันเนี่ยอยู่ทุกพื้นที่ ก็อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับทุกภาคส่วนนะครับว่า ในการกระทำ ธุรกิจประเภทนี้มันมีการแข่งขันสูง เราจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการตั้งแต่การ ดูแลพนักงานภายในของตัวเอง การตรวจสอบกับลูกค้าและการตรวจสอบกับข้าวของที่จะนำมาใช้เพื่อ ช่วยกันยุติ หรือลดปริมาณของปัญหาลงมาให้มากที่สุดครับ
ครับ